The Golden Cane Award. This coveted accolade is presented to the most electrifying entertainer of this year, recognizing not only exceptional talent.
ไบร์ทวชิรวิชญ์สุดโด่งดัง รับรางวัลรัวๆ ล่าสุด Golden Cane Award 2023 ในงาน Tatler Ball ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ได้ไปรับรางวัลจากงาน Tatler Ball at the Londoner Macau ซึ่งงานนี้หนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ก็ได้รับรางวัลใหญ่อย่าง Golden Cane Award 2023 พร้อมกันนี้ยังได้ขึ้นไปบนเวทีเพื่อรับรางวัล และได้กล่าวให้กับแขกรับเชิญต่างๆ ถึงความภาคภูมิใจของหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์อีกด้วย ซึ่งหนุ่มไบรท์ก็ได้โพสต์ภาพนี้พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า Thank you Tatler Golden Cane Award 2023 ไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี ซึ่งขอชื่นชมจริงๆว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆ ที่หนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ได้ไปรับรางวัลใหญ่แห่งเอเชียขนาดนี้ ยิ่งทำเอาแฟนคลับต่างปลื้มและกรี๊ดกราดหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ไปตามๆกัน โดยลุคที่หนุ่มไบรท์ได้ไปในงานแห่งนี้ มากับชุดทักซิโดสุดเท่ พร้อมกับทรงผมที่ดูเซอร์แต่หล่อแบบสุดๆ เหมาะสมแล้วล่ะค่ะที่เป็นหนุ่มหล่อและโด่งดังระดับเอเชีย เพราะทรงผมนี้ช่างเหมาะกับโกอินเตอร์มากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องความหล่อความล่ำของหนุ่มไบรท์เรื่องนี้ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่งั้นจะโด่งดังขนาดนี้ได้ยังไงกันคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ในการไปรับรางวัลใหญ่แบบนี้ตลอดไปนะคะ เพราะมั่นใจค่ะว่านี่ไม่ใช่งานที่สองของหนุ่มไบรท์ก่อนจบสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ไปรับรางวัลของทาง MTV Japan ก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นขอให้ทุกคนเตรียม support หนุ่มไบรท์ไว้เยอะๆเลยค่ะ เพราะทาง Cloud9 Entertainment ก็พร้อมที่จะผลักดันหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์โกอินเตอร์ไกลสู่เอเชียแน่นอน ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ